สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฮาซาวะในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาส่อง deck ของ Top 8 ในทัวร์นาเมนต์ของต่างประเทศกันนะฮะ โดยทัวร์นาเมนต์นี้นะฮะมีเงินรางวัลรวมถึง 90 US ดอลลาร์เลยทีเดียว ก็เป็นทัวร์ที่เกมยังไม่ได้เปิดเต็ม แต่ได้เงินรางวัลขนาดนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับ โดยกฎกติกาของทัวร์นี้นะก็จะเป็นการแข่งแบบ switch round 6รอบครับผม แล้วก็เลือกเอา top 8 คน ต่ำกว่า top 8เนี่ยคือจะโดนคัดออกไปเลยฮะ แล้วก็จะแข่งแบบ best of three คือแข่ง 3 เกม ใครชนะ 2 ก่อนก็ชนะไปนะฮะ และรอบ final ก็จะแข่งแบบ best of 5 คือแข่ง 5 เกม ใครชนะ 3 เกมก่อนก็ชนะไปนั่นเอง แล้วก็ในกติกาการเล่นนะฮะก็จะไม่มีการแบนอะไรใดๆทั้งสิ้น ทุกคนจะใช้เพียงแค่1 deck ในการเล่นเท่านั้นนะ คือ deck ที่จัดมา 1 deck เลยแบบที่มั่นใจเลยนะ แล้วก็กำหนดไว้ที่ 45 turn ครับ คิดว่าถ้าถึงกำหนดแล้วเนี่ยใครน่าจะแต้มเยอะกว่าน่าจะชนะไปเลยละมั้ง แล้วก็ห้ามตั้งใจเล่นช้านะฮะ ก็ตรงนี้คิดว่าเป็นเหมือนมารยาทมากกว่า ไม่น่าจะต้องเป็นกฎอะไรนะ การเล่นช้าเป็นอะไรที่แย่อยู่แล้วถ้าเราตั้งใจนะฮะ โดยทัวร์นี้นะฮะมีจำนวนคนเข้าแข่งขันถึง 64 คนเลยทีเดียว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดู deck ของอันดับ 8 กันได้เลยฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพาสว่า ผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน elasticshop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจีการตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ LINE แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมงไม่มีหยุด และนี่ก็คือ deck ของอันดับที่ 8 ในทัวร์นาเมนต์นะฮะ ก็เป็น deck มิวทูที่ใส่เนียส1ใบมาเร่งการจั่วนั่นเอง ก็แพ็กเกจ deck ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็น deck มิวทู EX ธรรมดา ใส่มิวทู EX 2 ใบ ใส่แพ็กเกจกราดิวอยหรือว่าเสือในของเรามาอย่างละ2ใบเลยตั้งแต่ร่าง 1 ถึงร่าง 3 นะ เอามา ramp energy ให้มิวทูนั่นเอง แล้วเขาเลือกที่จะใส่เนียสมา 1 ใบเพื่อเร่งจั่ว เพราะว่า deck มิวทูเนี่ยถ้าเรา ramp ไวๆตั้งเซอร์ไนร่าง 3ไวๆเนี่ยมิวทูเราก็จะมี energy ไวขึ้น ก็ทำให้ชนะเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ถ้ามือเน่าเนี่ยมิวทูไม่มีเชอร์ไนท์ช่วย ramp หรือว่าเซอร์ไนท์ยังไงก็ไม่ได้ร่าง 3 เนี่ย เรียกได้ว่าหนักพอสมควร ส่วนแพ็กเกจที่เหลือก็จะเป็นโปเกบอล2ใบเอามา search หามิวทูแล้วก็เราแล้วก็หาเนียได้ด้วยนะฮะ Potion เอามา heal มิวทูยื้อเกมนะฮะ Red Card เอามาปวดมืออีกฝ่ายเพื่อให้มือเขาแย่ลงได้ตามสถานการณ์ X Speed น่าจะเอามาถอยเนียถอยมิวทู2ใบสลับกันไปมานะฮะ แล้วก็บอสเซงล็อกเก็ตโจวานี่เอามาเร่ง damage ในกรณีที่ขาดแค่10 damage ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ Professor Research เอามาจั่ว2ใบหาของแน่นอนนะฮะซาบิน่าก็เอามาสลับ bench กับ Active Spot เพื่อถ่วงเวลาหรือว่าลากเข้ามา KO ได้นั่นเอง ก็โดยรวมแล้วก็มีความแปลกจากปกติคือใส่แค่เนียสมา1ใบเท่านั้น ก็จบที่อันดับ 8 ไปครับสำหรับ deck นี้เนาะ deck ต่อมาเป็นของอันดับที่ 7 นะครับ ก็คือ deck กาลากาลาคาบูท็อปนั่นเอง โดยแพ็กเกจแรกเนี่ยคือแพ็กเกจกาลากาละโดยเขาเลือกใส่คาราคาระมา2ใบ แต่เป็นกาลากาละ4ใบนะครับ เป็นกาลากาละธรรมดา2แล้วก็กาลากาละ EX 2โดยส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะใส่มาเล่นตามสถานการณ์นะ โดยคาราคาระเนี่ยเราหาง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ Pokemon search ยังไงก็เจอคาราคาระแน่นอนนะฮะ แล้วก็ส่วนจะเล่นเป็นกาลากาละธรรมดา หรือว่าเล่นเป็น EX เนี่ยก็แล้วแต่ว่าอีก Pokemon ของอีกฝ่ายเนี่ยจะเป็น Pokemon ที่ปิด damage ได้ไวแค่ไหน หรือว่าเลือดเยอะแค่ไหน ถ้าเราต้องการปิดเขาไวอาจจะเล่นเป็นกาลากาละ EX ได้ หรือว่าถ้าไม่รีบเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็นกาลากาละธรรมดาได้ เพราะว่าธรรมดาเนี่ยก็ใช้แค่1 Energy ทำ40 damage ซึ่งใช้ 1G มันง่ายกว่า ถ้าเราต้องการเล่นเกมไวทำ damage ไวๆอาจจะใช้เป็นร่างธรรมดา แต่ถ้าใช้ร่าง EX เนี่ยก็คืออาจจะเป็น Pokemon อีกฝ่ายเป็น EX เหมือนกัน ต้องการทำ damage แรงๆเหมือนกันก็ใส่ไปเลยครับกาลากาละ EX ทำ damage จุกๆ ถึง 160 damage ได้เลยนะฮะ2 Energy เท่านั้นด้วย ส่วน Pokemon อีกหนึ่งใบที่เขาเลือกมาเนี่ยเป็นแพ็กเกจเสริมเนี่ยก็คือแพ็กเกจคาบูท็อปนั่นเองโดยคาบูท็อปเป็น Pokemon ฟอสซิลนะร่างแรกเนี่ยต้องใช้เป็นฟอสซิลที่เป็น item ตรงนี้เพื่อพัฒนาเป็นคาบูโตะในร่างที่ 2 แล้วก็จากคาบูโตะร่างที่2เนี่ยก็จะเป็นคาบูท็อปร่างที่ 3 ซึ่งคาบูโตะร่าง2เอาจริงๆก็พอเล่นได้เลยนะเพราะว่ามีเลือดอยู่ที่ 90 แล้วถ้าโจมตีเขาเนี่ยทำ40 damage โดยใช้แค่1 Energy เท่านั้น แต่ว่าถ้าเราไปถึงคาบูท็อปได้เนี่ยจะเป็น Pokemon ที่มีเลือดถึง 140 ครับ แล้วก็มีท่าโจมตีอย่าง Leech Life นะที่ทำ damage ถึง 50 แล้วความพิเศษของท่านี้ก็คือคาบูท็อปเนี่ยจะได้เลือดคืนครับ เท่ากับ damage ที่เราทำไปก็เหมือนดูดเลือดแหละ ก็อย่างต่ำก็ 50 แหละ ถ้าเรา combo กับจิโอวานี่ก็ทำเป็น 60 ก็ได้ดูดเลือด 60 อะไรแบบนี้ ก็เป็นแพ็กเกจที่ยื้อเกมได้ค่อนข้างดีเหมือนกันในกรณีที่เราอาจจะเล่นเป็นคาราคาระ EX 2 ใบอะไรอย่างนี้ เราไม่อยากให้ตายนะฮะ ส่วนการ์ดที่เหลือก็จะเป็น potion และเอามา heal กาลาการะกับคาบูท็อปนะ ส่วนโปเกบอลเนี่ยโปเกบอลใน deck นี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยการันตีเจอเป็นคาราคาระเลยนะ เพราะว่าเราใส่มาแค่คาราคาระที่เป็น basic Pokemon เท่านั้น อย่าลืมว่าโปเกบอลเนี่ยเขา search หาแต่ Pokemon basic ส่วนทางด้านของคาบูท็อปเนี่ยเขาพัฒนามาจากฟอสซิลซึ่งฟอสซิลเป็น item นะไม่ใช่ Pokemon แต่อย่างใด โปเกบอลเลยหาแต่คาราคาระนั่นเอง แล้วก็โจวานี่ครับเติม 10 damage แน่นอนว่าใช้ได้ดีกับคาบูท็อปด้วยเพราะได้ดูดเลือดเพิ่มนะฮะซาบรีน่าสลับ Pokemon active กับ bench ก็ลากมาฆ่าหรือว่าถ่วงเวลาได้ดี และใบสุดท้ายเป็นใครเป็นไม่ได้โปรเซ research จั่ว2ใบหาของได้ดีเช่นกันครับ ต่อมาก็เป็น deck ของอันดับที่ 6 นะครับ เป็น deck ธาตุน้ำนั่นเอง โดยแพ็กเกจหลักก็คือสตาร์มี่กับทางด้านของฟรีเซอร์เนาะ มาดูที่สตาร์มี่กันก่อน สตาร์มี่เนี่ยผมมองว่าเป็น Pokemon ที่เก่งที่สุดใน meta นี้แล้วนะ เพราะว่ามีความเป็นธาตุน้ำนะธาตุน้ำเราสามารถใช้การ์ดเทรนเนอร์อย่างคาซึมิเพิ่ม energy ให้ได้ แล้วสตาร์มี่เองเนี่ยก็พัฒนาร่างแค่ 1 ขั้นนะจากฮิโตเดมันเท่านั้น ใช้ Energy โจมตีแค่ 2G เท่านั้นทำให้ใช้ท่า Hydro Splash ได้ทำ90 damage ถือว่าไม่เลวเลย มี HP อยู่ที่ 130 ก็ทรงๆ ไม่ถือว่าเยอะเกิน แต่ก็ไม่น้อยแบบจนน่าเกลียดแล้วกัน แต่ก็อาจจะน้อยที่สุดในบรรดา Pokemon เองและเป็นรองแค่พิคาชูพิคาชูจะน้อยกว่านะฮะ แล้วก็ใช้ค่า retreat 0ด้วยทำให้เราเข้าออกได้อย่างสะดวกใจนั่นเอง ก็เก่งอยู่แล้วนะสตาร์มี่ ส่วน Pokemon ใบถัดมาทางขวาเป็นลาพาสผมเป็น Pokemon basic เลยเล่นได้เลยนะ แล้วมี HP อยู่ที่ 100 ด้วยยืนต้นเกมได้ง่ายมาก มีท่าอย่าง Hydro Pump ที่ใช้เพียงแค่1 Energy ทำ20 damage ถ้าเรามีจี้เพิ่มขึ้นก็ทำ damage เพิ่มขึ้นได้ แต่คิดว่าถ้า timing ไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่เล่นลาปาสยาวๆฮะนอกจากว่า เราจะคาซึมิใส่ลาปาสแล้วก็ทำ damage ได้รุนแรงขึ้นจากท่า Hydro Pump นะซึ่งส่วนใหญ่เราจะเอาลาปาสมาเล่นแค่ต้นเกมเฉยๆเดี๋ยวก็จะเอาถอยแล้วนั่นเอง ส่วนมาตัดมาครับมันเป็นฟิเซอร์ฟิเซอร์เป็น Pokemon EX ที่เล่นได้เลยนะฮะ มี HP อยู่ที่ 140 ด้วย มีท่าโจมตีอยู่2ท่าคือ Ice Wing กับ Blizzard Ice Wing ก็ใช้แก้ขัด จะเด่นที่ Blizzard มากกว่าเพราะว่าเขาทำ 80 damage แล้วก็จะกวาดแนวหลังด้วยใบละ10 damage เท่ากับว่าเราจะต่อแนวหลังเขาได้ก่อนที่เขาจะขึ้นมาเล่นได้ดีเหมือนกันฮะ ส่วนแพ็กเกจ Pokemon ที่เขาใส่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือแพ็กเกจเกโคกะนั่นเองน้องเกโคกะจะเป็น Pokemon ร่าง3เลยนะพัฒนา3ร่างนะฮะ มี HP อยู่ที่ 120ครับผม มีท่าโจมตีแค่ท่าเดียว ซึ่งทำ damage 60 ใช้ 2 จี้ ตรงนี้ไม่เด่น จะเด่นตรง ability Water Shuriken ซึ่งสามารถเลือกทำ damage ได้ 20 damage กับ Pokemon ตรงไหนก็ได้ของอีกฝ่ายนะ จะเล่นแบบ ปล่อย damage เซลๆไว้ก่อนได้คล้ายๆฟิเซอร์เลย ก็จะปวดแนวหลังได้ด้วยนั่นเอง ก็มองว่าเป็น deck ที่เก่งพอสมควรครับ ส่วนใบที่เหลือเนี่ยก็เป็นโปเกบอลและใส่มาหาฮิโตเดมันลาพาสแล้วก็เกโคงาชิระใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเนาะ เอ็กซ์ปีดเอามาถอยก็อาจจะเป็นถอยลาพาสกับฟิเซอร์แหละซาบรีน่าเอามาสลับ Pokemon active กับ bench นะถ่วงเวลาได้ลากมา KO ได้ Professor Research ที่ผมเอามาจั่วสองหาของ แล้วก็คาซึมิเอามาแลมเอเนจีคาซึมิเนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ธาตุน้ำเนี่ยเก่งมากๆในตอนนี้เลยนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะสำหรับ deck ของอันดับที่ 6 ครับ มาถึงอันดับที่ 5 กันแล้วฮะ ซึ่งอันดับที่ 5 ก็เป็น deck พิคาชู EX คู่กับ Thunder EX นั่นเอง มาดูที่พิคาชูก่อนพิคาชูเป็น Pokemon EX ที่เล่นง่ายมากๆนะ มี HP อยู่ที่ 120 เรียกได้ว่าน้อยที่สุดในบรรดา EX และมีท่าโจมตีอยู่หนึ่งท่าคือ Circle Circuit ฮะ ใช้ 2 Energy ไฟฟ้าครับผม จะทำ damage 30 ตามจำนวน Pokemon ไฟฟ้าที่อยู่ที่ bench ซึ่ง bench เรามี 3 ตัวได้มากที่สุดก็จะเป็น 90 damage นั่นเอง จะคล้ายๆกับสตาร์มี่นะ แต่มี condition คือเราต้องมีไฟฟ้าที่ bench ไง แต่สตาร์มี่เขาต้อง EVO 1ทีปิกาชูไม่ต้อง EVO ก็เป็น Pokemon ที่เล่นต้นเกมที่ค่อนข้างดี เพราะว่าจี้ใช้แค่2ทำ damage ได้ถึง 90 เลยนะ เรียกว่าเก่งมากไม่ต้อง EVO ด้วยนะฮะ ต่อมาครับผมเอเลคิบูเอเลคิบูเป็น Pokemon ธรรมดานะ ไม่ใช่ EX ถ้าโดน KO ก็เสีย 1 แต้มเท่านั้น โดยมี HP อยู่ที่ 70 ครับผม มีท่าโจมตีอย่าง Thunder Punch ที่ทำ damage 40 และขั้นต่ำนะครับใช้ 2 จี้ไฟฟ้า โดยท่านี้ความพิเศษของท่านี้ก็คือ เราจะต้องทอยเหรียญ ถ้าทอยออกหัวเนี่ย ท่านี้จะทำ damage เพิ่มด้วยครับผม เป็น 80 damage เลยนะ อีก 40 ไปเลยแบบเรียกได้ว่าเก่งมากๆ ไม่ต้อง EVO เล่นปุ๊บวาง 2 จี้ทำได้ 80 คือเก่งมาก แต่ข้อเสียก็มีอันใหญ่หลวงเหมือนกันก็คือ ถ้าเราทอยได้ก้อยเนี่ย การ์ดใบนี้จะทำ damage ใส่ตัวเอง 20 ครับผม แล้วก็ทำ damage อีกฝ่าย 40 ด้วย ซึ่งไม่แรงเลย แล้วก็โดน damage 20 ด้วย เรียกได้ว่าต้อง High Risk High Return นะถ้าเรามั่นใจว่าเราแบบดวงซีดีเข้มๆเนี่ยออกหัวบ่อยๆเนี่ยคือ 80 80 คือแรงจัดนะถ้าโดน KO ก็เสียแค่ 1 แต้มด้วยไม่แย่ แล้วก็ค่า retreat ของเอริคิโบใช้แค่ 1ทำให้เราถอยได้ง่ายออกได้ง่ายนั่นเอง ส่วนมาต่อมาก็เป็น Thunder อยู่แล้วนะ Thunder เป็น Pokemon EX ที่มี HP อยู่ที่ 140 นะครับ มีท่าโจมตีอยู่ 2 ท่า คือท่า Peck ใช้ 1 จี้ไฟฟ้าทำ 20 damage แล้วก็ท่า Thundering Hurricane นะฮะใช้ท่าไฟฟ้าใช้ Energy ไฟฟ้าอยู่ 3 จี้เลยทีเดียว แล้วท่านี้ก็ทำ 50 damage ตามจำนวนเหรียญที่เราทอยออกหัวนะฮะ ซึ่งเราจะทอย 4 ที่ เท่ากับว่า Thunder เนี่ยจะทำ damage ได้สูงสุดที่ 200 damage เลยถ้าเราออกหัว 4 ที ก็ยากอยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ และในทางกลับกัน ถ้าเราดูซวยมากๆเนี่ยมันออกก้อยหมดเลยเนี่ยก็0 damage นะ ก็เล่นระวังกันด้วยนะสำหรับ Thunder แต่ก็ใช้ค่าหนีแค่ 1 มี HP อยู่140 ก็ยังพอหนีทันนะฮะ ส่วนแพ็กเกจ Pokemon ตัวสุดท้ายที่เขาใส่มาคือแพ็กเกจน้องมาลายนะครับผม น้องมาลายเนี่ยดูที่ร่าง 2 กันเลย เขาจะมี HP อยู่ที่ 90 ค่า retreat แค่ 1 เท่านั้น แล้วก็ท่าโจมตีของเขาก็ใช้เพียง 1 Energy โดยท่านี้ความพิเศษก็คือจะเลือกทำ damage 30 ใส่ Pokemon ตรงไหนก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Active Spot หรือที่ Bench ถ้าเล็งที่ Active Spot เนี่ยก็จะคิดตอนแพ้ธาตุด้วย แต่ถ้าเล็งที่ bench ก็ทำ30 damage อย่างเดียว ก็น่าจะเอาไว้ใช้เก็บตกในกรณีที่อีกฝ่ายเขา low แล้วเขาถอยไปเล่นข้างหลัง เราก็ใช้มาลายเก็บตกได้นั่นเองนะฮะ ส่วนแพ็กเกจของไอเทมนะก็จะใส่โปเกบอลเลยมา search หา basic Pokemon ซึ่งใน deck นี้มีถึง 4 ตัวเลยทีเดียวครับ X Speed เอามาถอย deck นี้เนี่ยด้วยความที่เป็นธาตุไฟฟ้าเราใช้ค่าถอยแค่1 X Speed ใบเดียวก็เอาอยู่แล้วนั่นเองไม่ต้องเสียจี้เลย Red Card เอามาป่วนมืออีกฝ่ายนะในกรณีที่อีกฝ่ายเขามือเยอะๆหรือว่ามือเน่าๆหรือมือแบบยังไงก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ Red Card Professor Research เอามาหาของตัว2ใบครับ จิโอวานนี่บอสเซนล็อกเก็ตเอามาเติม damage ที่ขาดนั่นเอง ก็เอาอย่าลืมนะว่าไอจิโอวานนี่เนี่ยทำ damage เพิ่ม10 damage ใส่ Active Spot เท่านั้น อย่าไปใช้ให้ม้าลายและจิ้มใบหลังนะ อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นซามิน่าเอามาสลับ Active กับ Bench ให้ผมถ่วงเวลาหรือว่าลากมา KO ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมประมาณนี้สำหรับ deck อันดับที่ 5 นะฮะมาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วครับ อันดับที่ 4 แล้วก็ยังเป็นพิคาชู EX อยู่ครับเรียกได้ว่าเป็น deck ที่มาแรงและก็เล่นง่ายมากๆนะแน่นอนว่าเหมือนเดิมพิคาชูก็เก่งเหมือนเดิม 2 จี้ทำได้สูงสุด 90 damage นะขอไม่พูดซ้ำนะเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะ เอคิบูครับผม 70 damage ใช้ 2 จี้ไฟฟ้าเหมือนกันทำได้ถึง 80 damage แต่ถ้าดวงซวยก็จะทำ damage 20 ใส่ตัวเองนะ ต่อมาก็เป็น Thunder ก็เหมือนกันเลย 1 จี้ 20 damage 3 จี้ทำได้ 50 damage ถึง 200 damage นี่ต้องบอกว่า0ถึง200ดิ ก็เล่นตามสถานการณ์ แต่ที่แตกต่างกันกับ deck เมื่อกี้เนี่ยแน่นอนวัยนี้ครับ deck นี้เขาใส่ทางด้านของพินเชียชินมาด้วย ซึ่งน้องหอยเม่นตัวนี้ครับความพิเศษก็อยู่ที่ท่าโจมตีเขาเลยนะเลือดเขา 70 ไม่ได้ว้าวท่าโจมตีเขาเนี่ย เขาบอกว่าใช้ 2 จี้ไฟฟ้าทำ30 damage แล้วก็จะทอยเหรียญครับถ้าทอยออกหัวเนี่ย Pokemon อีกฝ่ายจะติดชา สถานะชาทำอะไรได้ ถ้า Pokemon อีกฝ่ายติดชาแล้วเนี่ยจะโจมตีไม่ได้แล้วก็ถอยไม่ได้ด้วยนะ ต้องถอยออกหัวเพื่อออกจากชาเท่านั้น ซึ่งสามารถถ่วงเวลาได้ดีมาก แล้วก็อีกฝ่ายจะถอยไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตีไปเรื่อยๆได้เลย ถ้าอีกฝ่ายติดชาเรื่อยๆ ก็เหมือนตีฟรีทุก turn นะฮะ ก็เก่งมาก เอามาถ่วงเวลาได้ดีครับ ส่วนใบต่อมาก็เป็น Potion นะ เอามา heal เลือด 20 เหมือน deck นี้จะเน้นยื้อเกมยื้อสักหน่อยนะ ไม่เหมือน deck เมื่อกี้ฮะ Potion เอามา heal พิคาชู heal ทันเดอร์ได้เลยครับ ส่วน X Speed เอามาถอยนะ ซึ่ง deck ไฟฟ้าถอยแค่1 X Speed ปุ๊บถอยฟรีเลยโปเกบอลเอามาหาทั้ง 4 ใบข้างบนเลยฮะ ได้หมดเลยซาบีน่าเอามาสลับ Pokemon bench Active Spot นะ ก็ถ่วงเวลาได้ลากมา KO ได้จิโอวานี่เอามาเติม damage ที่ขาด10 damage ครับผม แล้ว deck นี้ครับเขาใส่ LT Search มาด้วย LT Search บอกว่าจะนำ Energy ไฟฟ้าจาก bench หมดทั้งหมดเนี่ยไปใส่ให้ไลชูเอเลคิบัสหรือว่าเอเล็กโทดที่อยู่ Active Spot ซึ่ง deck เนี้ยใส่มาเป็นเอเลคิบัสนะฮะ ก็จะสามารถทำให้เอเลคิบัสของเราเนี่ยตีได้ง่ายขึ้นโดยการที่ใช้ LT Search Ramp Energy ให้นั่นเอง แล้วใบสุดท้ายก็เป็น Professor Research จั่ว2หาของนั่นเองครับผม ก็ประมาณนี้จะต่างกับ deck เมื่อสักครู่นี้หน่อย deck นี้อาจจะเน้นเกมยื้อที่มากกว่า จะได้เปรียบกว่าถ้าเกมมันยื้อเกินไปนั่นเองนะฮะ มาถึง deck อันดับที่3นะครับผมเป็น deck ธาตุพืชนะฮะอาจจะแปลกตาสักนิดหนึ่งเขาเล่นเป็นทางด้านของอูซูบอสและก็นัสซี่ครับผม มาดูที่อูซูบอสกันก่อน อูซูบอสเป็น Pokemon ร่าง3นะครับผมต้องใช้2ร่างก็คือมาดาซึโบมิกับอูซูดง พัฒนาร่างก็เป็นอูซูบอส มี HP อยู่ที่ 140ครับผม แล้วก็มีท่าโจมตี1ท่าคือ Wild Whip ใช้2 Energy ทำ60 damage ยังไม่ค่อยว้าว มันว้าวตรงที่ Ability ครับผมก็คือ Fragrance Trap นะฮะ โดย Ability นี้บอกว่าถ้าอูซูบอสเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง Active Spot แล้วเนี่ย สามารถเลือก Pokemon basic ของอีกฝ่ายได้1ใบจาก bench เนี่ยขึ้นมา Active Spot ได้ ก็คือเหมือนดึงจาก bench ลากขึ้นมาข้างหน้าเลยลากมาฆ่าง่ายๆ แต่ว่าต้องเป็น Pokemon basic เท่านั้นก็คือร่างแรกนั่นแหละ ซึ่ง Pokemon ร่างแรกใน META มีใครบ้างนะเก่งๆ ก็จะเป็นพวก Pokemon EX อย่างเช่นพิคาชูทันเดอร์มิวทูนะฮะอะไรแบบนี้ ก็เราจะใช้ในกรณีที่ฝ่ายเนี่ยเขาใช้ EX ตัวเองจน low แล้ว แล้วเขาก็ถอยไปข้างหลังใช่ไหมเราก็จัดเลยอุซุดงอุซุบอสป้าบลากจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็ตีไป 60 damage พิคาชูก็ตายมิวทูตายได้ซันเดอร์ตายได้อะไรอย่างนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์กับทีมเราล้วนๆนะ ก็อุซุบอสก็จะเก่งประมาณนี้หน้าที่ของเขานะฮะ ตัว Pokemon อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือนัสซี่นั่นเอง พัฒนาร่าง2นะมาจากน้องไข่ข้างหน้า โดยทางหน้าของนัสซี่เนี่ยเขาใส่มาทั้งแบบธรรมดา 2 ใบ แล้วก็แบบ EX 1 ใบด้วยนะฮะ โดยแบบธรรมดาเนี่ยก็จะมี HP อยู่ที่ 130 ถ้าโจมตีคือ Stomp นะฮะทำ30 damage ถ้าออกหัวก็อีก 30 damage ส่วนถ้าเป็น EX เนี่ยก็จะเพิ่มเลือดอีก 30 แล้วก็ถ้าเขาเนี่ยก็จะเป็น 40 damage ถ้าออกหัวก็เพิ่มเป็น 40 damage ก็เหมือนกันเลย แต่ว่าต่างกันแค่เลือดกับ damage แต่ถ้า EX โดน KO เนี่ยก็จะเสีย 2 แต้มนะ ก็เขาอาจจะมาใช้ตามสถานการณ์นะเหมือนกับ deck คาราคาระตอนแรกนะฮะ แล้วก็แพ็กเกจที่เหลือก็จะเป็น X Speed และเอามาถอย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเอามาถอยอุซูบอสกับนัสซี่สลับกันนี่แหละ เพราะว่า เราอาจจะต้องการเล่นอูซบอสเยอะสักหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าอีกฝ่ายเป็นแพ็กเกจ EX หรือว่า basic เยอะๆเนี่ยอูซบอสจะเก่งมากเลยนั่นเอง แล้วก็โปเกบอลเอามาหาไข่กับมาราซูโบมิแล้วนะฮะ Professor Research เอามาจั่ว2ครับหาของได้ดี แล้วก็ด้วยความที่เป็นธาตุพืชเราใส่เอริกะได้ เอริกะ heal ได้ดีกับทั้งอุซูบอสแล้วก็นัสซี่เลยเพราะว่าเลือดหลักร้อยขึ้นทั้งคู่เอริกะ heal 50 deck นี้เลยไม่ใส่ potion แล้วนะ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นซามิน่าเอามาสลับ bench กับ Active Spot ล่ากมาฆ่าหรือว่าถ่วงเวลาได้ดีนั่นเองก็จะประมาณนี้น่าสนใจมากๆนะ deck นี้ใครมีของครบเนี่ยลองไปเล่นกันได้ฮะมาถึง deck ของอันดับที่2แล้วนะครับผมก็คือ deck พิคาชู EX อีกแล้วใน 8 คนเนี่ยมี 3 คนเลยที่เล่นเป็นพิคาชู EX นะฮะ โดย deck ของเขาเนี่ยต่างจาก deck คนอื่นตรงที่เขาใส่ทางด้านของมารุไมหรือว่าอิเล็กโทรมาด้วยนั่นเอง มาดูที่พิคาชูกันก่อน ก็เหมือนเดิมพิคาชูไม่พูดเยอะใช้ 2G ตี 90 HP 120 หนี 1 นะก็เล่นได้ง่าย เหมือนกับไอ้2คนแรกเลยแหละ แล้วก็ทันเดอร์เหมือนกันเลย HP 140 ตีได้ถึง 200 ถ้าดวงดี ถ้าดวงซวยก็0แต่คิดว่าคงไม่ดวงซวยขนาด0แล้วฮะ หนี 1 เหมือนกัน แล้วก็ที่ไม่เหมือนกันก็คือทางด้านของมารุไมกับบิลลี่ดามะนะ ก็มาเรามาดูกันที่มารุไมเลยมารุไมเนี่ยมีเลือดอยู่ที่ 80 ครับผม ใช้ท่าโจมตีเนี่ยใช้2 Energy นะฮะทำ damage ได้ถึง 70 ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรค่อนข้างเก่ง แล้วก็ใช้ค่า retreat 0ด้วยนั่นเองทำให้เขาสามารถเข้าออกได้อย่างง่ายนะฮะ คิดว่าที่มาถึงตรงนี้ได้ก็เพราะว่าอาจจะเล่นเกมไวกว่า deck 2 deck เบื้องข้างหน้ามั้งคิดว่านะฮะ เพราะว่า2 deck ข้างหน้าอาจจะ late กว่า deck 2 deck 2ไอ้ deck เนี้ยมันใส่มารุไมมาซึ่งเล่นไวจะจัดพิกาชูมารุไมเนี่ยใช้ 2G ก็ตีได้แล้วทันเดอร์ถ้ายื้อสักหน่อยก็ 3G นิดเดียวไม่ได้นานนะทำได้ damage หลักร้อยก็เก่ง แล้วก็ใส่ potion มา heal ยื้อด้วยเพราะว่าเขาใส่ Pokemon มาไม่เยอะเขาจะเล่นใบนั้นยาวๆก็เลยใส่ potion มานั่นเอง X Speed ธาตุไฟฟ้าใช้หนี1อยู่แล้วตอนนี้ก็ X Speed หนีฟรีนะฮะโปเกบอลเอามาหาพิคาชูทันเดอร์แล้วก็ มารุมาเอบิลิดามะได้Red Card ก็เอามาปวดมือ ถ้าอีกฝ่ายเขาเล่นยื้อมือเน่าๆเนี่ย Red Card จะช่วยได้เยอะเลยทำให้เราแบบกินเขาฟรีได้ง่ายๆเลยนะ Red Card Professor Research เอามาหาของครับจั่ว2ใบซาบิน่าเอามาสลับตำแหน่ง Active กับ bench ก็ส่วนใหญ่ deck นี้อาจจะลากมา KO มั้งเพราะว่าถ้าตีไว้ low อีกฝ่ายนี้เนี่ยเราซาบิน่ากลับขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็จิโอวานี่เอามาเติม damage ที่ขาด10 damage ครับผมก็พิคาชู EX แหละก็เป็นประมาณนี้เล่นเหมือนกันหมดเลยคล้ายๆกัน deck นี้อาจจะไวกว่าหน่อยแล้วมั้งคิดว่าเนี่ยมาถึง deck ของอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับก็คือ deck มิวทู EX Standard เลยครับผมใส่แค่มิวทูกับแพ็กเกจเซอร์ไนท์นะโดยมิวทูเนี่ยเป็น Pokemon EX ที่มี HP อยู่ที่ 150 แล้ว มีท่าโจมตีอยู่ 2 ท่าด้วยนะท่าแรกก็คือ Psychic Sphere ใช้ 2G นะทำ damage 50 ก็ใช้แก้ขัดจะมาเด่นท่า Psy Drive ที่ใช้ 4 Energy ทำ damage ได้ถึง 150 แล้วก็จะ dis Energy พลังจิต 2 อันออกจากมิวทูซึ่งจากที่ทุกคนดูมาเนี่ยใน meta ตอนนี้เนี่ย150 damage เนี่ยมากพอที่จะ one hit KO Pokemon ทุกตัวเลยนะฮะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไปดูนัสซี่ก่อนว่า นัสซี่ HP อยู่ที่ 160 โอเค ก็จะมีแค่นัสซี่ใบเดียวที่ one hit ไม่ได้นะฮะที่โดยพาเขามาอยู่ตรงนี้ได้ ก็แน่นอนว่าใส่เซอร์ไนท์มาด้วย เพราะว่าเซอร์ไนท์เนี่ยสามารถเพิ่ม Energy ให้มิวทูได้นั่นเอง ก็เล่นด้วยกันเป็นแบบ คู่ขาเลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนี่มิวทู EX ก็จะเล่นมิวทูเป็นหลักเซอร์ไนท์มาแลมจี้ให้มิวทูใช้150ได้เรื่อยนะฮะ แล้วก็ Potion และเอามา heal มิวทูแหละ X Speed เอามาถอยในกรณีที่มิวทู2ใบเราเลื่อน low ก็ถอยขึ้นถอยลงอะไรแบบนี้โปเกบอลเอามาหามิวทูกับเรานะฮะ Red Card เอามาป่วนมือครับเรียกได้ว่า Red Card ก็เป็นใบที่เก่งนะ ถ้าคนใช้เป็นมันจะโกงมากๆนะฮะ แล้วก็โจวานี่2ใบครับผมเอามาเติม damage ที่ขาด ซึ่งถ้าเราใช้โจวานี่เนี่ย อย่างที่เห็นว่านัสซี่เมื่อสักครู่เลือด160โจวานี่ทำให้ มิวทูเนี่ย one hit KO นัสซี่ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นซามิน่า1ใบเท่านั้น เพราะว่าอาจจะไม่อยากสลับเยอะนะ เอาสล็อตมาใส่โจวานี่เพิ่มดีกว่า แล้วก็Professor Research และจุด2ใบ ง่ายสั้นๆ ก็ deck มิวทูอ่ะผมว่าก็เป็น deck ที่เก่งอยู่แล้วนะ ก็เก่งพอๆกันเลยมิวทูพิคาชูสตาร์มี่แต่ในแปะอันดับนี้มีมิวทู2พิคาชู3สตาร์มี่1ไม่รู้ว่าสตาร์มี่โดนใครเก็บไปบ้าง อาจจะเพราะมิวทูเยอะมั้งสตาร์มี่แพ้ธาตุไฟฟ้านะฮะเอ้ยไม่ใช่มิวทูเยอะพิคาชูเยอะ แล้วสตาร์มี่เขาแพ้ธาตุไฟฟ้าไง ก็เลยอาจจะขึ้นมายากนิดนึง ส่วนมิวทูเนี่ยเขาแพ้ธาตุมืด ซึ่งในทัวร์นาเมนต์ก็มีคนเล่นมืดอยู่แต่ว่ามาไม่ถึงอาจจะไปโดน deck อื่นเก็บกันหมดนะฮะ แล้วก็พิคาชูแพ้ deck ธาตุหินเนาะ จึงมี deck อย่าง deck ไอ เนี่ย deck คาระคาระมาด้วยในทัวร์นี้ เพราะว่าพิคาชูเขาแพ้ธาตุหินอยู่แล้วนะ ก็เป็นเหมือนงูกินหางอะไรเป่ายิงฉุบกันนะฮะ ถ้าเราชนะธาตุก็ได้เปรียบ ถ้าแพ้ธาตุก็เสียเปรียบ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าในแปะอันดับนี้เนี่ย ไม่มี deck ลิซาดอนไฟเจอร์เลยนะธาตุไฟไม่มีเลย อาจจะเพราะว่าธาตุไฟโดนสตาร์มี่เก็บมาหมดแล้วมั้ง สตาร์มี่มันไวแล้วส่วนใหญ่ธาตุไฟมันเล่นช้าไง ก็เลยอาจจะทำให้ไม่ถึงฝันฮะ ก็ลองชั่งใจกันแล้วกันว่าทุกคนชอบ deck ไหน คิดว่า deck ไหนเก่งก็เล่นเลย หรือว่า deck ไหนสนุกก็เล่นเลยนะ จริงๆไม่ต้องซีเรียสก็ได้ถ้าเล่นแบบ ชิวๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck top 8 คนเนี่ยในทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนถ้าใครสุดท้ายชอบคลิปนี้ก็รบกวนด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะส่วนวันนี้ผมฮาซาวะขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ